สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปทำการฉีดวัคซีนเข็มสองนะคะ เอ่อ น่าจะเป็นของ แอสตราเซเนกานะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอาการข้างเคียงอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงจะเก็บภาพบรรยากาศตอนที่ไปฉีดวัคซีนมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาวัด
ไปเลยนะคะอันนี้บัตรคิวเด้อคนอื่นตามมันมีเลยจ้ะ
ความดันนะคะ ยังไม่รู้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ อย่าติงเค
อย่าติงดูอย่าติงดู อย่าติงบ่อย นั่นเห็นบอบอกแล้วว่าอย่าติงอย่าติง
ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ภายในวัดนะคะ ก็มีคนมารอฉีดวัคซีน ทยอยมานะคะ ก็เริ่มมีคนทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ด้านหน้าที่เราเห็นด้านซ้ายมือนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็วัดความดันนะคะ สำหรับ คนที่มาถึงแล้วนะคะ ค่ะ ก็มีหน่วยงานที่มาสนับสนุนในเรื่องของน้ำดื่มนะคะ ก็มีนะคะ ค่ะ หน่วยงานที่นำน้ำมาสนับสนุนก็มีอบต.นะคะ นำน้ำมาด้วยค่ะ ค่ะ คุณหมอก็กำลังคุยกับ ผู้ที่มาฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้ คุณหมอมดนะคะ ใจดีมาก แล้วก็มือเบามากเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศภายใน วันนี้นะคะ ที่มาฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นนี้ก็คือโต๊ะสำหรับฉีดวัคซีนนะคะ คุณหมอก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ เตรียมวัสดุเครื่องมือที่ใช้ในการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ รอถึงเวลาก่อนนะคะ
นี่นะคะ ตอนนี้คนเริ่มเยอะมากเลยนะคะ แม่ก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ด้านคุณหมอนะคะ ที่ฉีดวัคซีนนะคะ ด้านนี้ก็เป็นลงทะเบียน ตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เออ รู้สึกว่า เออ รู้สึกว่ามีอาการปวดนิดๆนะคะ ตอนที่ฉีดเข้าไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ คุณหมอบอกว่า จะกลับบ้านได้ตอนสิบโมงห้านาทีนะคะ ก็นั่งดูอาการก่อนว่าจะมีอาการข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอจัดยาพาราสักสองเม็ดก่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ พาราค่ะ สองเม็ดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็กินยาพาราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูอาการนะคะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ดูว่าจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วคือ สิบโมงห้านาทีนะคะ ก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ กลับมาดูอาการต่อที่บ้านนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ ยังไม่มีผลข้างเคียงใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าบางครั้งนะคะ เราไม่ต้องกลัวในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ อย่างเช่น ตัวเองก็คิดเหมือนกันว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรไหม จะเวียนหัวจะคลื่นไส้ไหม แต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็เลยอยากจะฝากเพื่อนๆว่า บางครั้งเรายังไม่ต้องกลัวในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปครั้งหน้าต่อไปนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วย ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ